ครับสวัสดีครับ โอ้ มาวันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อัปเดตหน้างานเหมาสองหมื่นครับ วันที่สาม เสร็จแล้วจากลกๆครับ โอ้ฝีมือมากแปลงนี้นี่เสร็จแล้วครับ ทำเป็นสองแปลงนะครับนาประมาณ สี่ไร่ เอาเจ้าคูโบต้าแปดแปดเหลือเก็บงานครับฝั่งนี้ดินแข็งๆเลยโอ้ถือว่าทำออกมาได้สวยมาก ต้นมงต้นไม้ก็ออกมาแล้วครับขออภัยครับ เราถ่ายตอนนั้นก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาถ่ายที่เหลือก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ค่ารถอัดฟางพี่น้องเลย เพราะช่วงนี้ก็หน้างานอัดฟางพาเข้าไปโรงงานมานะครับ มานี่ก็เคลียร์ดินแล้วครับ พร้อมปิดงานวันนี้ สดพร้อมเสิร์ฟ ดูขึ้นคันนา คันนานี่ก็ขึ้นใหม่ครับ ว่าฝีมือไม่ธรรมดาลำนี้ หลายคนก็ว่า อ่าเห็นได้แล้วรถใหญ่นะครับ โอ้ ก็อยู่ที่ฝีมือกันนะครับ บางคันรถใหญ่ก็ทำไม่สวยก็มี ก็ฝีมือนะดูครับ มีหญ้านิดหนึ่งครับเพราะว่า มันรกนิดหนึ่งครับ จากที่รกๆเป็นนาเฉยครับ โอ้แน่นอนมาก พวกกกมงกกไม้เอาออกเบิดแต่กกไม้ก็บ่ได้เบิ่งนะพี่น้องเลย <laughs> งานแรกอาจจะไม่เจอต้นมงต้นไม้เท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้ยังยุ่งงานอยู่นะครับ เกี่ยวข้าวก็ กำลังจะเสร็จครับเพราะว่าบางที่ก็กำลังเก็บงานก็มีนะครับ เดี๋ยวไล่ดินแล้ว สามวันครึ่งนะครับ ถ้ามาสองคันก็ วันเดียวก็สูสีเสร็จครับสองวันก็วันที่สองมาเก็บงาน เฉลี่ยก็ทำงานมาละหมื่นครับรถคันนี้โอ้สุดยอดมาก เดี๋ยวเราชมตอนเก็บงานนะครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด เนียบแน่นอนนะครับ ก็น่าจะเคลียร์เก็บงานเลยครับ งานแรกแห้งหมานพี่น้อง เดี๋ยวหาเปลี่ยนมุมก่อน นี่ครับเก็บงานครับ ตรงนี้ก็ตะปุ่มตะปำบ้าง เพราะว่าเราทำก็ไม่ใช่หน้าดินล้วนนะครับ มันเป็นหินมีอะไรด้วย เอ้า จะเบาเล่าอะไรอยู่ทุกคนนะครับเบาเล่าเนี้ยคนมา โอ้ บางทีเพื่อคนไทยเพิ่นเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อาจมีเศษนิดนึงครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะนิดนึง ต้องรอดูว่ามีงานสองไหมลำนี้ ดูแบบโอ้โหแปลงออกมาเป็นหน้าเฉยครับ ผู้ต้องคนเฮ็ดบ่ได้แล้วโอ้รถเล็กนี่หมดสิทธิ์นะครับแถวนี้ สองวันไม่เสร็จนะครับเงินสองหมื่น สามวันอะไม่เสร็จ ดินแข็งมากรถเล็ก บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ครับไม่ได้อวยรถใหญ่ครับ คือดินดูครับ รถเล็กคุณจะไปปาดไงครับถังเบิกไถก็งั้นๆครับรถเล็กนะครับ มันถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่าใช้เวลาเอาไปมาไม่คุ้มนะครับกับค่าเสียหาย เอา อื้อหือ โอ้ย อืม แม่ทำช้านี้สักเดือนนี่ โคตรสิทธิ์ครับ ดินกำลังแข็งแล้ว อู้รถไถ ไถยังไงอ่ะ แข็งมากครับ แดดนิดๆครับ ไม่มีลมเลยวันนี้ เก็บงานครับ อู้ ลม อ๋อ ฟองน้ำ ฟองน้ำครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับบ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ